หนุ่มทุ่งฝน คนอุดร
มาเนื้อเอาครับ
เว้ยนะ ทีมงานปลาดับครับ สายโหด สายดำลึกครับ สายมุด เบิ้งพุ่นน่ะ เอ้ย มีแต่ไซส์งามๆ ครับ
ยังตายเนี่ย ตายพี่น้อง ครับ ต้มตัวนี้แซ่บเนาะ
เบิ่ง เอ้ย อันนี้แค่
นี่แค่น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเลยครับนั่นน่ะ สอบแรกแค่น้ำจิ้มนะครับ ไซส์งามๆ ซาซิมิเนาะ เออ
เอาอีกแล้ว ซาซิมิอีกแล้ว
โดยตรงอะเนาะ จักตัวเนาะ ให้เชฟกินหน่อย เนื้อหวานๆ
ปิด ปิด หลังหนาบาดเลย เอา
นี่ครับ
มันมีสายยางสั้นอยู่นี่
บ่สะใจวะ ปิด ปิด
นี่ครับ
เอามีดนะแม่
ฮะ มีกระทะพ่อไปแล้ว มีแต่ นะครับ มีดบางๆ อยู่นี่ เอาบางตอแล้ว
เอาซ้อนมาก่อน คั่วเกล็ดมาก่อน ครับ
ตะไคร้
มีแต่ฝีมือเสี่ยน้ำเงินเลยครับเนี่ย คนไทยนี่ผู้ชี้เป้าครับ
นี่คนไทย
<laughs> ไซส์ใหญ่ไหม
ปากกายิ่งเนาะ
ไม่ โดยตรงเนาะ
โคตร
ทดสอบฝีมือครับ
โหดจัด โหดจัด
เดี๋ยวให้ตรง